ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหวยนานาของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้มีสูตรใหม่มาให้คิดคำนวณมาให้ลองนะคะ จะเป็นสองตัวบนสองตัวล่างเนาะ ก็เมื่อวานนี้ใครเฮงใครปังมั้งคะ ฮานอย จะออกเอ่อสามสามล่างเนาะ แล้วก็ศูนย์สามหกมาออกมาเลยนะคะ ก็ใครปังมั่งนะคะ ก็อย่าลืมติดตามของหวยนานาด้วยนะคะ ก็วันนี้ยี่กีสูตรสองตัวบนสองตัวล่างก็มีอยู่ว่า อันนี้จะคิดไม่ยากนะคะ ก็จะใช้รอบที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นตัวอย่างเนาะ ก็จะใช้สามตัวบนคือสี่ สาม หนึ่ง แปด หนึ่งเนาะ ก็จะใช้หลักร้อยบน แล้วก็คูณกับหลักสิบล่างเนาะ ก็จะเป็นสี่คูณแปด สี่คูณแปด เท่ากับ สามสิบสอง อันนี้ดูตัวอย่างนะคะ อันนี้จะเข้าเยอะเลยเนาะ สี่คูณแปด เท่ากับ สามสิบสอง นะคะ จาก อ่า สี่ สาม หนึ่ง เนาะ แล้วก็ แปด หนึ่ง เนาะ ก็จะใช้ สี่ คูณกับ แปด เท่ากับ สามสิบสอง นะ แล้วก็จะใช้ อ่า สามคูณแปด เท่ากับ ยี่สิบสี่ สาม ก็จะเป็นหลักสิบบนนะคะ แปด ก็จะเป็นหลักสิบล่าง ก็จะคูณกันเท่ากับ ยี่สิบสี่ แล้วก็เอาสองตัวล่างนี้บวกกัน แปด บวก หนึ่ง เท่ากับ เก้า ผลลัพธ์เราได้เท่ากับเท่าไหร่ใช้ให้มาบวกกันนะคะ ก็อันนี้บวกกันนะคะ ไม่ได้คูณนะ ก็ใครไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะ ก็ได้เท่ากับ หกสิบห้า แล้วก็บวกลบห้าแต้มเนาะ หกสิบห้า บวกลบห้าแต้ม ด้านซ้ายมือเราก็จะเป็นลบ ด้านขวามือเราก็จะเป็นบวกเหมือนเดิมนะคะ บวกลบห้าแต้ม อันนี้ก็จะได้เท่ากับ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ เนาะ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ อ่า เข้าอีกอันนึง ก็เข้า เจ็ดสิบ เจ็ดศูนย์ ด้วยอันนึงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ เจ็ดศูนย์ เมื่อกี้นี้ก็นับผิด ก็จะกลายเป็นว่ารอบที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงรอบที่ สามสิบ เข้าอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เข้าอยู่ แปด รอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หวยนานาด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนานาได้เวลาดบกาแฟแล้ว เดี๋ยวไม่ทันนะคะ แล้วอย่าลืมเย็นนี้ติดตามฮานอยของนานานะคะ ขอบคุณและสวัสดี บ๊ายบายค่ะ